นี่คือความสูงของระดับน้ำที่เคยสร้างความเสียหายนับพันล้านกับโรงงานอิชิตัน
จำได้ว่าเคยดูแล้วแบบอุ้ยเจ๊งเลยแล้วไม่ไม่รู้ว่าอิชิตันแตกต่าง
นี่คือตันแลนด์ ดินแดนแห่งความสมดุล เข้ามาเราจะเจอกับไร่ชาออร์แกนิกที่เราสามารถเล่น interactive ได้
เฮ้ยมีสองของเอ้ยส่งของเอ้ยส่งชามาแล้ว
ว้าว ต่อมาเราจะได้เห็นวิวัฒนาการของบรรจุภัณฑ์ตั้งแต่ใส่ถุงขาย ขวดพาสเจอไรส์ขวดบรรจุร้อน และขวดบรรจุเย็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยช่วยลดปริมาณพลาสติกด้วย แถมมีเกมทำนายดวงสนุกสนุกแม่นแม่นโอ้โหบอกเลยว่าแม่นจริงให้เล่นด้วยนะคะ
เล่นเบาๆ
เฮ้ย
เจ็ด
สิบเจ็ดขอดูหน่อย
เฮ้ย
อ้าว สิงคโปร์ อ้าว ไปด้วยกันเหรอ
โอ้
ใช่
นี่นางฟ้า นี่เทวดา
เออ เออ
ดวงได้บินถี่ๆไม่มีพักผลจากการเรียนและการทำงานหนัก ถ่ายละครทั้งปี
<laughs>
ใครที่อยากเจอคุณตันเนี่ย ก็สามารถสแกน เอ อาร์ คุณตันก็จะมาหาแบบนี้เลยเฮ้ยจิ๊บจะเวบคุณตันเมื่อยไหมคะ เดี๋ยวเก๋นวดให้นะคะ แต่ละจุดเนี่ยก็จะมีให้เราสแกนแบบนี้นะ
ตัวจริงตัวจริง ไม่ใช่ เอ ไอ อันนี้เป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันข้างหน้า พวกนี้ก็ไม่มีแล้ว จะเป็นออโต้ไร้คนขับ นอกจากเราต้องทำกำไรทำคุณภาพดีอะเราต้องคิดถึงความปลอดภัยของพนักงานด้วย
มาที่เนี่ยเก๋ได้แรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่างมากทุกคน ทางด้านธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การผลิตเครื่องดื่มรักโลก แล้วก็มีเกมให้เราเล่นตลอดเส้นทางด้วย มาเรียนรู้ได้ที่ตันแลนด์ดินแดนแห่งความสมดุล ตั้งอยู่ที่โรงงานอิชิตัน จังหวัดอยุธยา เข้าชมฟรีด้วย